สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 yin กลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้ทีมงานอยู่กับ patch ทวนอสูรเทวะนะคะ แน่นอนว่าเห็นตัวแดงๆอย่างนี้นะคะ วันนี้ทีมงานจะมารีวิว skill ค่ะ นั่นก็คือ skill ดาบกวาดล้างโจรนะคะ ซึ่งเป็น skill ประจำสำนักของทวนอสูรเทวะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทีมงาน สำนักทวนทำไมไม่รีวิว skill ทวนล่ะ เพราะว่านะคะดาบกวาดล้างโจรเนี่ยเป็น skill ที่เราจะได้มาจากการทำ quest พื้นฐานใน การเดิน quest เข้าสำนักนะคะ เราจะได้ skill นี้มาก่อน เพราะฉะนั้นทีมงานก็เลยอยากจะรีวิว skill นี้ก่อนละกันนะคะ โอเคก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาเข้าใจกับ skill นี้กันคร่าวๆก่อนนะคะ นั่นก็คือดาบกวาดล้างโจรเนี่ย มันจะเป็น skill ที่ debuff ค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ debuff ในที่นี้ของทีมงานนะคะ หมายถึงว่าทำล้มทำ stun หรือว่ารวมไปถึงการควบคุมตัวละครนะคะ หรือก็คือเป็น พฤติกรรมที่ทำให้ศัตรูนะไม่สามารถโต้ตอบเราได้นะคะ รวมไปถึงจะมี stack หนึ่งของ skill นี้นะคะ ซึ่งเป็น stack ที่สำคัญมาก ในการใช้ skill นะคะ ยกตัวอย่างเช่น skill ใช้กลพิชิตนะคะ ที่ผู้เล่นจะเห็นก็คือ เมื่อตนมีสถานะจิตสู้ 3 ขั้นหรือมากกว่า สามารถใช้สถานะจิตสู้ 3 ขั้นโจมตีกระเด็นได้ นั่นก็หมายถึงว่าหัวใจหลักของ skill นี้นะคะ นั่นก็คือ buff จิตสู้หรือว่า buff จิตรบนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหน้าตาของ buff เป็นยังไงนะคะ การจะได้ buff นี้มานะคะ สามารถ หาได้ 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือการโจมตีเขาโดยที่เขาไม่ติดการ์ดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะคะ หน้าตาของ buff จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งสามารถซ้อนกันได้ทั้งหมด 3 stack นะคะ แล้วก็มีระยะเวลาเพียง 6 วินาทีเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำให้ผู้เล่นรีบเก็บรีบใช้นะคะ โอเค ยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ เห็นไหมคะว่าที่ทีมงานอ่านไปเมื่อกี้ว่าเราจะใช้สถานะจิตสู้ 3 ขั้นในการที่ทำให้เขากระเด็นนะคะ แล้วพอเขากระเด็นเสร็จปุ๊บ buff stack ของเราจะหายไปนะคะ ให้ผู้เล่นสังเกตดีๆนะคะ อ๋อทีมงานกดผิด skill เหรอวะ เห็นไหมคะว่าพอผลของ skill ออกมาปุ๊บ stack ของเราก็หายไปทันทีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันทีละ skill แล้วกันทีมงานขออนุญาตเก็บปัดการ์ดเอาไว้ที่หลังนะคะ เพราะว่าตอนนี้ทีมงานได้ทำการตั้งค่าตัวละครไว้ไม่ให้การ์ดนะคะ เพราะว่า มันใช้งานยาก โอเค เรามาดู skill ที่ 3 กันนะคะ skill ที่ 3 เนี่ยมันจะไม่มีอะไรโดดเด่นนะคะ นอกจากว่าเราจะสามารถควบคุมตัวละครได้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวละครจะถูกควบคุมไม่สามารถโต้ตอบเราได้นะคะ ส่วน skill ที่ 4 อย่างที่ทีมงานใช้ไปให้ดูนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราสะสมจิตสู้ครบ 3 ขั้น เราจะสามารถทำให้ตัวละครนั้นกระเด็นได้นะคะ ชึบ อันนี้คือกระเด็นที่ว่านะคะ ต่อมานะคะ skill เตรียมรอจังหวะนะคะ เราใช้ stack จิตสู้1ขั้นนะคะ จะทำให้ skill ติด จะทำให้ศัตรูติดอัมพาต3วินาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันละกันนะคะ เห็นไหมคะว่าศัตรูติดอัมพาต3วินาที หรือว่าศัตรูโดนตรึงร่างเอาไว้นั่นเองไม่สามารถโต้ตอบเราได้นะคะ โอ้โหเรียกได้ว่า skill set นี้ค่อนข้างจะป่วนเลยทีเดียวเชียวสำหรับใครที่ชื่นชอบการใช้ดาบเดี่ยวนะคะ ทีมงานว่ามันน่าจะตอบโจทย์กัน แบบสุดๆอะ อัมพาตนะคะ แต่ว่า skill มันก็ delay ค่อนข้างนานอยู่นะคะ โอเคมาถึง skill ที่6นะคะ ม้าดีเยี่ยมยอดนะคะ เราจะใช้จิตรบหรือจิตสู้นะคะจำนวน3ขั้นในการทำให้ศัตรูล้มนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ ว่ามันจะล้มไปในรูปแบบไหนนะคะ โอ้โห ล้มรัวๆ <laughs> ล้มรัวมาก อันนี้ เป็นอัมพาตนะคะ โอ้โห ดูที่ล้มรัวๆเลย <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะคะ เป็น skill ulti นะคะ เราจะทำการควบคุมอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ โดยที่ไม่มี buff อะไรเพิ่มเติมนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าอย่างที่บอกไปนะคะว่าตัว skill เนี่ยค่อนข้างจะป่วนพอประมาณ โอเค มาถึงเรื่องจิต stack จิตรบหรือว่าจิตสู้กันดีกว่าที่ทีมงานมันบอกว่าสามารถหาได้2แบบใช่ไหม ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผลของ buff วางแผนทุกก้าวนะคะ นั่นก็คือถ้าเกิดว่าผู้เล่นดูในรายละเอียดของ skill นะคะ มันจะบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายตีติดการ์ดเรานะคะ เราจะได้ buff จิตรบขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันยังไม่ buff นะคะว่ามันจะได้จริงหรือไม่นะคะ โอเค เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือติดการ์ดอยู่นะคะ ทีนี้พอเราลอง buff ดูนะคะ เห็นไหมคะว่าต่อให้เราถูกตีติดการ์ดนะคะ เราก็ ยังไงดีอะเราก็ได้รับ buff นี้มานะคะ ก็คือไม่ ตอนแรกที่ทีมงานก็คือใช้ skill ที่1ในการเก็บจิตรบถูกต้องไหมคะ แต่ทีนี้พอเรามี buff นี้ขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องหวังพึ่ง skill ที่1เพียงอย่างเดียวนะคะ เราก็สามารถให้ศัตรูเขาโจมตีติดการ์ดเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นศัตรู คนไหนนะคะที่เจอผู้เล่นอีกฝ่ายที่ใช้ skill set นี้นะคะ ก็คือต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าการที่ว่าเราไปตีติดการ์ดเขาเนี่ยมันเหมือนกับว่าการที่เรายื่นอาวุธให้กับเขาเลยนะคะ ดูดิ โอ้โหล้มรัวๆล้มแบบ <laughs> โกรธอะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ skill ตัดการ์ดกันบ้างดีกว่าที่ทีมงานได้ ขอข้ามไปใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถตัดการ์ดเขาสำเร็จนะคะ ทางตัวละครนะคะ จะถูกผนึกกระบวนท่า 3 วินาที การผนึกกระบวนท่า 3 วินาทีสำหรับเกม9 หญิงนี่มันโคตรนานนะคะ เพราะว่า 3 วินาทีที่เราโดนผนึกเนี่ย เรียกได้ว่าเราสามารถทำให้เกมพลิกได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่PK เก่งๆ หรือว่าต่อสู้เก่งๆ เขาจะรู้กันดีว่าบางทีแค่ 1 วินาทีมันก็สามารถทำให้เกมพลิกได้ เพราะฉะนั้นการที่ว่าเราผนึกกระบวนท่าเขาถึง 3 วินาทีเนี่ย เรียกได้ว่ามัน 3 เท่าของปกติเลยก็ว่าได้ ปาบเขาให้ คือเอาจริงๆ คือทุก skill เนี่ยมันจะส่งผลหมดเลย เรียกได้ว่า skill ดาบของทวนเทวะเนี่ยป่วนใช่ย่อยเลยนะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆนะคะสำหรับ skill ดาบนะคะ หลายคนนะคะ ใครที่ชอบดาบเดี่ยวนะคะ หรือว่าสนใจเข้าทวนเทวะทีมงานก็คิดว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเล่น เพราะว่าเอาจริงๆก็คือมันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าทีมงานจะมารีวิว skill อะไรต่อนะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ